เสือขี่มังกรครับ
เนี่ยเนี่ยอยู่รอนี่ ฝากไปนี่หน่อยเดียวเนี่ย มันบอกว่ามันส่งลูกมันออกมาแล้วเนี่ย
เลือดดังออก
อืม
ใช่
มามา มามา
ดักหนู
อยู่นี่นะสองสามตัวอยู่นะนู่น
เสือขี่มังกร
น้ำบอกมันดักขึ้นอย่างเงี้ยเว็บ
เห็นเองเลย เสือขี่มังกร พี่เปียกอันนี้เจ้าเพียไอ้บิน น้ำฟงมาใส่นี่ เสือขี่มังกรครับดูกันชัด
ดักขึ้นไอ้เว็บ มันดักขึ้นว่ะ
ๆของมีหน้าเอก